สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนั้น ลุงเนียงได้ให้ สูตร หลัก หน่วยบนนะครับไปแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็ให้ สูตร 10 บนนะครับเมื่อเช้านี้ก็ให้ สูตร หน่วยบนนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นลุงเนียงก็จะมาให้ เอาหลัก ร้อยบนมาฝากนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วก็ นำไป นั่นดูนะครับ หลักร้อยนะครับวันนี้ ก็เป็นสูตร ที่เคยลงมาแล้วนะครับ ถ้าหากว่าท่านใด ที่ได้ดูแล้วทำเป็นแล้วก็ขออภัยนะครับ แต่วันนี้ลุงเนียงก็จะนำมา ทำย้อนหลัง ให้สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรก และก็ผู้ที่ยังไม่เคยได้ ชมแล้วก็ทำยังไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออภัย สำหรับผู้ที่ทำเป็นแล้วและก็ท่านที่ชมแล้วนะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นนั้นก่อนจะเข้าเรื่องนะครับเราก็ตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับที่รับชมครับ เอาล่ะครับทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ว่าวิธีทำยังไงนะครับ วิธีทำนั้น ก็ไม่ยากนะครับวิธีทำก็ง่ายมากนะครับ วิธีทำก็คือ ตั้ง เลขท้ายรางวัลที่1ลงไป3ตัวนะครับอย่างเช่นงวดที่ออก903 272 872 605 530 453แล้วก็782นะครับ เอาเฉพาะเลขท้ายรางวัลที่1 3ตัวนะครับ3ตัวบนนะครับตั้งลงไปเลยนะครับ ตั้งลงไปแล้วทำไงครับ ให้เอา หลัก10มาบวกกับหลักหน่วยนะครับแล้วก็บวกกับ1คงที่นะครับ เช่นงวดนี้ หลัก10บนก็คือ0นะครับบวกหลักหน่วยล่างก็คือ3หน่วยบวก3ได้3นะครับแล้วมาบวก1คงที่3บวก1คงที่เป็น4นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้มา ลบ1ลบ1แล้วก็ลบ2ทุกครั้งไปแล้วครับแล้วก็ทุกครั้งทุกงวดไปเลยนะครับ อย่างเช่นงวดนี้0บวก3ได้3 3บวก1คงที่ได้4นะครับเมื่อได้4แล้วเอาผลลัพธ์มาตั้งแล้วลบ3ไม่ใช่ลบ1นะครับ4ลบ1ได้3 3ลบ1ก็ได้2 2ลบ2ก็ได้0นะครับ ผลออกมา เลขท้าย3ตัวงวดต่อมาออกอะไรครับออก272นะครับ272ก็หลักร้อยก็เข้าที่2นะครับเห็นไหมครับก็เข้าที่2นะครับ งวดต่อมาเลยงวดต่อมา หลัก10ก็คือ7บวกหลักหน่วยก็คือ2 7บวก2ก็เป็น9นะครับ9บวก1คงที่ได้10ก็คือ0นั่นเองนะครับ0ลบ1ได้9 9ลบ1ได้8 8ลบ2ก็ได้6นะครับ ให้ลบ1ลบ1แล้วก็ลบ2ทุกงวดไปเลยนะครับทุกครั้งไปนะครับให้จำไว้ให้ดีนะครับตัวนี้ลุงเนียงเขียนไว้ให้แล้วนะครับ หลักร้อยที่ได้งวดนี้ก็คือ0986นั่นเองนะครับหวยงวดต่อมาออกอะไรครับออก872นะครับก็เข้าที่เลข8นะครับเห็นไหมครับ แล้วงวดต่อมาเลยนะครับ งวดต่อมา หลัก10บนก็คือ7บวกหลักหน่วย บนก็คือ2นะครับ7บวก2ก็ได้9 9บวก1คงที่ก็ได้10ก็ได้0นั่นเองนะครับ0ลบ1ได้9 9ลบ1ได้8 8ลบ2ก็ได้6นะครับ ผลออกมา หวยงวดต่อมาออกอะไรครับออก605นะครับก็เข้าที่เลข6นะครับหลักร้อยเข้าที่เลข6นะครับ งวดต่อมาเลยนะครับ หลัก10ก็คือ0บวก หลักหน่วยก็คือ5 0บวก5ก็ได้5นะครับ5บวก1คงที่ได้6นะครับ6ลบ1ได้5 5ลบ1ได้4 4ลบ2ก็ได้2นะครับ หวยงวดต่อมาออกอะไรครับ3ตัวบนออกที่530นะครับ530ก็เข้าที่เลข5ครับหลักร้อยนะครับเข้าที่เลข5นะครับ ทีนี้งวดต่อมาเลยนะครับ หลัก10บนก็คือ3นะครับ บวกหลักหน่วย นะครับ3บวก0ได้3 3บวก1คงที่ได้4นะครับ เอา4มาตั้งแล้วลบ1ก็เหลือ3 3ลบ1ก็เหลือ2 2ลบ2ก็เหลือ0นะครับ งวดต่อมาหวยออกอะไรครับ ข้างบนออก453นะครับ453ก็4ก็เข้าที่4นั่นเองครับหลักร้อยนะครับเข้าที่4เห็นไหมครับ งวดต่อมาเลย หลัก10ก็คือ5นะครับ5บวกหลักหน่วยก็คือ3 5บวก3เป็น8นะครับ8บวก1คงที่ได้9นะครับก็เอา9มาตั้งแล้วลบ1ได้8 8ลบ1ก็ได้7 7ลบ2ก็ได้5นะครับ หลักร้อยที่ได้ก็คือ9875หวยงวดต่อมาออกอะไรครับออก782นะครับ782ก็เข้าที่7นะครับหลักร้อยนะครับเข้าที่7นะครับ มาดูงวดต่อมาเลยงวดที่ผ่านมาไม่กี่วันมานี้เองนะครับ หลัก10ก็คือ8บวก หลักหน่วยก็คือ2 8บวก2ก็เป็น10 10บวก1เป็น11ก็ได้1นะครับ1ลบ1ก็ได้0 0ลบ1ก็ได้9 9ลบ2ก็ได้7นะครับ ผล งวดต่อมาหวยออกอะไรครับ หวยออก4 7 8นะครับก็ปรากฏว่า งวดนี้หลุดนะครับก็มี7นะครับแต่มาเข้าหลัก10นะครับ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ หลุดนะครับงวดนี้นะครับแต่ทีนี้ ก็ให้พิจารณาดูว่า งวดนี้มันหลุดแล้วงวดหน้าจะต้องเข้าแน่นอนนะครับ ก็ให้ รอลุ้นดูนะครับ ก็มาดูงวดนี้งวดที่จะถึงนี้งวดประจำวันที่ 16 เดือนกันยายน 2566 นี่นะครับ เลขท้ารางวัลที่ 1 เลขที่ออกก็คือ 4 7 8 นะครับ ให้บวก 1 นะครับ ก็เท่ากับ มาดูนะครับ ก็เอาเหมือนเดิมนะครับ หลัก 10 ก็คือ 7 บวกหลักหน่วยก็คือ 8 7 บวก 8 เป็น 15 นะครับ 15 บวก 1 ก็เป็น 16 ก็ผลลัพธ์ออกมาก็คือ 6 6 แล้วทำไง 6 ลบ 1 ก็ได้ 5 นะครับ 5 ลบ 1 ก็ได้ 4 4 ลบ 2 ก็ได้ 2 นะครับ เอาละ ทีนี้หลักร้อยที่ ประจำวันที่ 16 เดือนกันยายน 2566 เลขที่ได้ก็คือ 6542 นั่นเองนะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ เป็นงวดประจำวันที่ 16 นะครับ เดือน 9 66 นะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับ ก็ว่า จะเข้าไหมนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นได้นำไปพิจารณาและใช้วิจารณญาณของตัวเองดูนะครับ สำหรับสูตรทุกสูตรนั้นมันเป็นแค่แนวทาง นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นใช้วิจารณญาณนะครับ เอาละครับ หลัก 10 หลักหน่วยหลักร้อยลุงเนียงก็ให้ไปครบแล้วนะครับ ก็ มารอดูว่าลุงเนียงจะสรุปจับคู่ให้ คลิปต่อไปนั้น จะเป็นยังไงครับ จะได้ 3 ตัว 2 ตัวตัวไหนบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลุงเนียงก็ขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมนั้นทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ